ยินดีต้อนรับสู่อุสคารับเดตแหล่งข้อมูลที่ดีที่สุดสำหรับรีวิวรถ ข่าวสารและอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับรถยนต์ ถ้าคุณรักรถและอยากติดตามข่าวสารเกี่ยวกับรถใหม่ๆ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดทุกการอัปเดตวันนี้เราจะพาคุณไปพบกับ โตโยต้า ฟอร์จูนเนอร์ สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ล่าสุดที่ได้รับการปรับปรุงทั้งดีไซน์ สมรรถนะและเทคโนโลยีล้ำสมัยไปดูกันเลย โตโยต้า ฟอร์จูนเนอร์ สองพันยี่สิบหก เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้ว ครั้งนี้มาพร้อมกับดีไซน์ที่ดุดัน สมรรถนะที่ทรงพลังและเทคโนโลยีที่ทันสมัยยิ่งขึ้น ถ้าคุณเป็นคนที่ชื่นชอบรถ เอส ยู วี ที่สามารถขับขี่ได้ดีทั้งในเมืองและออฟโรด รุ่นนี้จะต้องถูกใจคุณแน่นอนโตโยต้าได้พัฒนา Fortuner ขึ้นไปอีกขั้นทำให้มันกลายเป็นหนึ่งในรถ เอส ยู วี ที่น่าตื่นเต้นที่สุดแห่งปี เริ่มจากดีไซน์ภายนอก โตโยต้า ฟอร์จูนเนอร์ สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับกระจังหน้าที่ใหญ่ขึ้นและดูดุดันกว่าเดิม ไฟหน้าเลดดีไซน์ใหม่คมชัดและทันสมัยให้ความรู้สึกทรงพลังเมื่ออยู่บนท้องถนน ฝากระโปรงหน้าเสริมกล้ามเนื้อเพิ่มความบึกบึน เส้นสายตัวถังดูมีมิติมากขึ้นส่งเสริมภาพลักษณ์ความเป็นรถ เอส ยู วี ระดับพรีเมียมกันชนหน้าออกแบบใหม่รวมถึงล้ออัลลอยลายใหม่ที่ช่วยเพิ่มความหรูหราให้กับตัวรถ ด้านข้างของตัวรถยังคงเอกลักษณ์ของ Fortuner ด้วยระยะความสูงจากพื้นถนนที่เหมาะกับการขับขี่แบบออฟโรด ซุ้มล้อขนาดใหญ่ให้ความรู้สึกแข็งแกร่ง ส่วนไฟท้ายเลดดีไซน์ใหม่เพิ่มความหรูหราและความทันสมัยให้กับรถรุ่นนี้โดยเฉพาะ ทำให้ Fortuner สองพันยี่สิบหก มีความสมดุลระหว่างความสปอร์ตและความหรูได้อย่างลงตัว ด้านสมรรถนะมีข่าวลือว่า Fortuner สองพันยี่สิบหก อาจมาพร้อมกับระบบไฮบริดเป็นครั้งแรกซึ่งจะช่วยให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้น ลดการปล่อยมลพิษแต่ยังคงสมรรถนะที่ทรงพลังโตโยต้าคาดว่าจะเพิ่มระบบไฮบริดให้กับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สองจุดแปด ลิตรทำให้มีแรงบิดที่สูงขึ้นและประสิทธิภาพที่ดีขึ้นกว่าเดิม และถ้าคุณยังชอบเครื่องยนต์ดีเซลแบบเดิม ก็อาจจะยังมีตัวเลือกให้ใช้งานเช่นกัน สำหรับคนที่รักการขับขี่แบบออฟโรดโตโยต้าได้เพิ่มระบบขับเคลื่อนสี่ล้อที่ล้ำสมัยยิ่งขึ้นรวมถึงโหมดการขับขี่สำหรับสภาพถนนที่แตกต่างกัน ไม่ว่าคุณจะลุยโคลนปีนเขาหรือขับผ่านทะเลทรายรถคันนี้ถูกออกแบบมาให้พร้อมลุยทุกสภาพถนน นอกจากนี้ยังมีระบบกันสะเทือนที่ได้รับการปรับปรุงเพื่อให้การขับขี่นุ่มนวลมากขึ้นโตโยต้าอาจเพิ่มระบบบล็อกเฟืองท้ายไฟฟ้าเพื่อช่วยเพิ่มสมรรถนะในการลุยทางโหดอีกด้วย ภายในห้องโดยสารได้รับการออกแบบใหม่ให้หรูหราและล้ำสมัยขึ้น แผงคอนโซลติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่คาดว่าจะมีขนาด สิบสอง นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายเพิ่มความสะดวกในการเชื่อมต่อ มาตรวัดดิจิทัลเต็มรูปแบบเป็นอีกหนึ่งการอัปเกรดสำคัญที่ช่วยให้ผู้ขับขี่สามารถดูข้อมูลเกี่ยวกับเส้นทาง ความเร็วอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงและระบบของรถได้อย่างง่ายดายภายในห้องโดยสารตกแต่งด้วยหนังคุณภาพสูง พร้อมงานเย็บตะเข็บพรีเมียมเพิ่มความหรูหรา ระบบไฟสร้างบรรยากาศภายในห้องโดยสาร และระบบปรับอากาศแบบใหม่ช่วยให้ทั้งผู้โดยสารด้านหน้าและด้านหลังได้รับความสบายมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้โตโยต้ายังปรับปรุงพื้นที่ภายในให้กว้างขวางขึ้น เบาะแถวที่ สอง และ สาม ได้รับการออกแบบให้รองรับสรีระได้ดีขึ้น เบาะแถวที่ สาม สามารถพับลงเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระ ทำให้ Fortuner สองพันยี่สิบหก เป็นรถที่ตอบโจทย์ทั้งการเดินทางไกลและการใช้งานในชีวิตประจำวัน ด้านความปลอดภัย โตโยต้า ฟอร์จูนเนอร์ สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับ Toyota Safety Sense ซึ่งประกอบไปด้วยระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนออกนอกเลน ระบบเตือนจุดอับสายตา ระบบเตือนการจราจรด้านหลัง และกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา เพื่อการมองเห็นที่ดียิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ และระบบช่วยเหลือผู้ขับขี่ขั้นสูง ทำให้ Fortuner สองพันยี่สิบหก เป็นหนึ่งในรถ SUV ที่ปลอดภัยที่สุดในตลาด ราคาของ Fortuner สองพันยี่สิบหก ยังไม่ได้รับการเปิดเผยอย่างเป็นทางการ แต่คาดว่าจะมีราคาสูงขึ้นเล็กน้อยเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า เนื่องจากเทคโนโลยีที่เพิ่มเข้ามาและระบบไฮบริดใหม่ อย่างไรก็ตามด้วยฟีเจอร์ที่ได้รับการปรับปรุง สมรรถนะที่ดีขึ้นและการประหยัดน้ำมันที่มากขึ้น Fortuner สองพันยี่สิบหก ยังคงเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าที่สุด Toyota Fortuner สองพันยี่สิบหก ไม่ใช่แค่รถ SUV ธรรมดาแต่มันคือสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง เทคโนโลยีล้ำสมัยและความหรูหราไม่ว่าคุณจะมองหารถสำหรับครอบครัว รถสำหรับลุยทางโหด หรือรถที่ให้ความรู้สึกพรีเมียมในชีวิตประจำวัน Fortuner คันนี้ตอบโจทย์ทุกอย่างคุณ คิดอย่างไรกับ Fortuner สองพันยี่สิบหก รุ่นใหม่ คุณตื่นเต้นกับระบบไฮบริดหรือยังชอบเครื่องยนต์ดีเซลแบบเดิม คอมเมนต์ บอกเราด้านล่าง และถ้าคุณชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามอุสคารับเดตเพื่อรับข่าวสารเกี่ยวกับรถใหม่ๆก่อนใคร แล้วเจอกันใหม่ในวิดีโอหน้า